กลับกลับมาชับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel รักเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วหยิบแต่ล้านกันจริงจริงสุดยอดมากเมื่อวานนี้ก็โอ้โหบอกแล้วหนึ่งไม่มาจัดหกสามตัวเดียวแล้วมาจริงๆด้วยนะและส่วนใดๆที่เรียน pattern เมื่อวานที่ผมเอาขึ้นมาให้ดูก็เต็มๆเลยนะสองหกสามจัดเต็มเลยนะ มาแบบโอ้โหสุดยอดสุดกรูประตูดินเลยนะไอในเรื่องของวิชาใหม่ที่ผมนำมานี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะอ้าวนี่คือช่อง AHi Channel คือลักเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู้จรงโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำทั้งด้วยถูกดูดวงให้เป็นเป็นจริงความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยจริงๆอยู่ที่ว่าท่านจะตั้งใจส่องหรือเปล่าหรือส่องแบบไหนหรือส่องยังไงถ้าตั้งใจส่องได้ทุกแพลตฟอร์มได้ทุกเวลา <laughs> แต่ว่าการจะทำอะไรกันแล้วแต่ถ้าเรามีความรู้มันก็เป็นพื้นฐานนะครับใช่ไหมครับคือความรู้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จอยู่แล้วการวิเคราะห์อะไรกันแล้วแต่ถ้าวิเคราะห์จากความรู้พื้นฐานความรู้ที่เรามีเนี่ยโอ้โหอันนี้มันจะง่ายมันจะเก่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราคาดการเราโน่นนี่นั่นก็ได้คาดการได้ไหมเดาได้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 หมดไม่มีผิดครับแต่ว่าถ้าเรามีหลักวิชาเดาในถูกหลักมีหลักวิชานิดหน่อยนั่นเราจะนิ่งได้ดีกว่าเราจะถือว่าเราวิเคราะห์ได้ดีกว่านั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักจริงๆที่ท่านต้องได้เรียนรู้ที่ผมย้ำอยู่เสมอว่าท่านทำไมต้องเรียนท่านทำไมต้องรู้ถ้าว่าท่านเดินทางสายนี้หาเงินจากดวงดาวท่านต้องเรียนต้องรู้ถ้าอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไม่พัฒนาความรู้ด้านนี้แล้วก็มันตามไม่ทันดาวแน่นอนครับดาวเขาก็มีวิถีมีชีวิตมีจิตใจในการที่จะเรียนรู้ท่านเหมือนกันเพราะท่านเรียนรู้เขาเขาก็จะเรียนรู้ท่านเมื่อทั้งต่างคนต่างรู้กันแล้วก็เอาละทีนี้ก็ไปจังวางเหมือนกับเรารู้หลักนั่นแหละศัตรูเก่งตรงไหนอะไรตรงไหนเรารู้หมดศัตรูเขาก็เรียนรู้เราเหมือนกันเราเก่งยังไงอะไรยังไงเหมือนกันหมดแต่เพราะฉะนั้นมันต้องมีลักษณะที่ว่า ควบคุมตัวควบคุมเพราะฉะนั้นตัวควบคุมนี่ถือว่าเป็นหลักสำคัญนะจิตใจเรานั่นแหละเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดการควบคุมการแน่วแน่การเชื่อมั่นอยู่ในหลักการนี้หมดเลยนะเชื่อมั่นไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่ได้รอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ตัดสินใจทันทีนะอันนี้ก็เรียกว่าเรา จัด ก่อน ยี่สิบเก้า เพราะ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยเขาเต็มหมดแล้วนะที่นั่งทุกที่นั่งเต็มหมดแต่ว่าเพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบห้า ผมก็เลยจัดขึ้นมาแจมนิดหนึ่งระหว่างที่จะไปวันที่ ยี่สิบเก้า มันจะยาวไปไง ยี่สิบเก้า มิถุนายนมันจะยาวผมก็เลยจัดมาแจมนิดหนึ่งเอา ยี่สิบห้า เอา ยี่สิบห้า พฤษภาเพื่อจะให้ไม่ไกลจนเกินไปถึงวันที่เก้าเพราะว่าต้นเดือนเราทำมาแล้วในวันที่วันที่สี่พฤษภาเราทำมาทีหนึ่งแล้วแต่วันนี้พอปลายปลายเดือนเราก็อยากจะมาทำอีกทีหนึ่งเพื่อจะชะลอในเรื่องของวันที่ยี่สิบเก้าด้วยนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะไปจิบกาแฟวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมก็ สมัครไปด่วนๆนะสมัครไปด่วนๆเลยนะครับอันนี้เราอ่าผมจำกัดไว้แค่แปดท่านนะจำกัดไว้แค่แปดท่านที่จริงแล้วมีแค่สองสามท่านเนี่ยเราก็ไปนะมีท่านเดียวมีก็มีท่านเดียวผมก็จะไปอ่ามีท่านเดียวผมก็จะไปเอาหลักการเลยคือแสดงว่าท่านตั้งใจที่จะเรียนรู้อยู่แล้วนะท่านตั้งใจที่จะเรียนรู้คนเดียวผมก็ไปนะไปเจอกับแฟนไม่มีปัญหาหรอกท่านสมัครมาคนเดียวนะผมไปแล้วไปเจอเลยอยู่ทั้งวันอ่ะสองคนเนี่ยเราคุยกันไม่มีปัญหาและนิ่งนิ่งด้วยผมว่านะสองคนเราจะนิ่งท่านจะได้ความรู้แบบเต็มๆนะมีท่านสมัครมาหนึ่งท่านแล้วรอยี่ห้านะยี่ห้าไปชัดเจนแน่นอนหนึ่งท่านนั่นแหละผมก็ไปไม่เป็นไรถ้าไม่ไม่มีใครมาไม่มีใครเสริมเราก็ไม่ว่าใครอยู่แล้วไม่ว่ากันอยู่แล้วไม่มีอ่าสนใจไม่มีอะไรใครอยู่แล้วใครอยากไปได้ความรู้จัดเต็ม <laughs> จัดเต็มงานนี้นะนะสองคนก็ไปคนเดียวก็ไปนะแม้แต่ท่านไม่ไปผมก็ไปผมจะไปนั่งกินกาแฟของผมนี่แหละนะไปนั่งพิจารณาดีแล้วผมก็ยิงของผมยิงของผมเองไปยิงเราเราสองคนนี่ไปยิงกันโอ้โหสนั่น <laughs> สองคนนะสมัครมาหนึ่งคนไงเพราะว่าเราแค่รับแค่แปดท่านก็ไม่อยากให้เยอะหรอกครับเพราะว่าเราจะทำทำไม่ให้มันห่างจนวันที่ยี่สิบเก้าไงเพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะไปตรงนี้ก็ถือว่านะไปเสริมทับความรู้เราความรู้เรียนรู้กันอยู่ตลอดระยะเวลาโดยเฉพาะวิชาใหม่ที่ผมนำมาอ้าวสาระดีก็ขอบคุณครีมน้ำมันมาบายูนะส่วนท่านใดที่ต้องการอยากจะได้ใบเขียวก็สนับสนุนช่องรายการไปก็สนับสนุนและท่านก็อย่าลืมทักไปนะครับ ใบเขียวจะเด้งขึ้นที่ท่านเองหรือท่านทักไปเฉยๆก็ได้ใบเขียวก็จะเด้งขึ้นที่ท่านแต่ว่ามันก็จะหนืดนิดหน่อยนะช้านิดหน่อยไม่เป็นไรนะแต่ท่านก็ทักไปตามนั้นนะตามนี้นะตามที่ขึ้นอยู่แหละนะข้างล่างใต้นี่ครับเนี่ยท่านเรียนอยู่แล้วก็ว่าไปตามนั้นนะครับอ้าวมามาวันนี้เลย <coughs> วันนี้มีตลาดลาววันนี้มีตลาดลาวส่วนการเรียนรู้เนี่ยผมว่าก็เป็นสาระสำคัญนะที่ผมคัดมาในที่จริงแล้วมันเป็นสามหลักสูตรแปดชุดวิชาคือเหมือนอันเดิมแต่พอมาอันใหม่นี้มันจะเป็นเท่ากับว่าสี่ชุดคัมภีร์รวย บวกอีกหนึ่งคัมภีร์ก็เรียกว่าเป็นคัมภีร์เจ็ดเทพอวยชัยอันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆใครได้เรียนเจ็ดเทพอวยชัยนี่โอ้สุดยอดมากก็จะมันจะรวมในเรื่องของยามภาคพิสดารด้วยนะเป็นเรื่องของยามภาคพิสดารยามพิสดารยามภาคพิสดารมันจะอ่าเน้นในเรื่องของพายกระซิบด้วยส่วนหนึ่งนะก็เรียกพายกระซิบด้วยท่านจะรู้ได้ไงพายมันกระซิบท่านท่านจะรู้ได้ยังไงพายตัวนี้จริงกับท่านหลอกกับท่านเนี่ยท่านจะรู้ได้ไงเนี่ยพายกระซิบเนี่ยก็จะเป็นวิชาวิชาหนึ่งที่ผมจะเสริมเข้าไปในวันที่ยี่สิบห้าอ่ามกราคมไอ้ยี่สิบห้าพฤษภาคมยี่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะอ่าก็ไปน้อยๆดีครับเราจะได้แบบเนื้อเนื้อเต็มๆเลยนะครับผมว่าก็ถือว่าสุดยอดนะใครแสดงว่าถ้าไปวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยผมว่าท่านตั้งใจไปเรียนจริงนะ ตั้งใจไปเรียนจริงหรือว่า ท่า <coughs> นใดอยากจะ ไปเกี่ยวกาแฟกับผมก็ไปนะครับก็ไปได้นะครับวันที่ยี่สิบห้านะวันที่ยี่สิบห้านะอันนี้แค่แปดท่านเองนะรับแค่แปดท่านมาแล้วสองมาแล้วมาแล้วสองครับก็มาแล้วสองหรือยี่หกไม่นะมาแล้วสองหรือยี่หกเพราะฉะนั้นก็หกท่านใครจะเป็นคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ลองแจ้งไปนะศูนย์หกสี่สองหกแปดแปดหนึ่งศูนย์ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนะตามไปแล้วกันนะครับเอ้ากลับมาดูวันนี้เลยนะมาดูวันนี้เลย <coughs> อย่างเมื่อวานเนี่ยที่เดี๋ยวไปดูวันนี้เลยแล้วกันเนาะผมไม่ไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว <coughs> วันนี้รู้สึกเสียงมันก็ มันเหมือนอ่าเสียงเราไม่ค่อยไม่ค่อยมันไม่ค่อย happy กับเสียงเท่าไหร่ครับ <coughs> เสียงคล้ายๆมันไม่ออกมาพูดแล้วมันอยู่ข้างในครับ อาจจะเจอฝนด้วยอะไรด้วยต่างๆนานานะก็เรียกว่ามันพลังมันน้อยแต่นี้อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยผมให้ท่านดูของเมื่ออันนี้ของเมื่อวานนะท่านไม่ใช่ของวันนี้นะแต่วันนี้เนี่ยถ้าถ้าท่านอยากเรียนท่านท่านเรียนรู้ปุ๊บท่านก็จะทำได้ทุกวันแบบนี้อันนี้ของเมื่อวานใช่ไหมอย่างเมื่อวานผมบอกอยู่แล้วตัวตัวตัวยามใหญ่เขาช่วงอ่าสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคือหนึ่งใช่ไหมนั่นคือตัวยามใหญ่เขาตัวยามใหญ่ท่านไปเจอยามใหญ่หนึ่งเนี่ยท่านอาจจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้เพราะเขาเป็นตัวหลักเขาเลยเป็นประธานประธานนี้อาจจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่เพราะว่าประธานอาจจะมอบหมายให้ใครมาก็ได้แต่ถ้าลักษณะตรงนี้ท่านต้องเรียนรู้ตัวคุมตัวคุมยามคืออะไรครับ ตัวคุมยามคืออะไรตัวคุมยามในรอบนี้คือสองกับหกใช่ไหมอ่าตัวปลายยามคืออะไรคือสามเพราะฉะนั้นตัวหลักคือคือหนึ่งคือคือตัวหลักไม่ใช่ตัวยามานะแต่เป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้เรื่องของแพทเทิร์นยามเนี่ยท่านรู้ตัวหลักอ่าตัวคุมตัวปลายใช่ไหมตัวหลักตัวคุมตัวปลายได้นี่โอสุดยอดอันนี้อย่างเมื่ออันนี้เมื่อวานเนี่ยตัวหลักคือหนึ่งใช่ไหมตัวคุมคือสองกับหกตัวปลายคือสามเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละท่านจัดยังไงก็ได้จัดยังไงก็ได้ได้ตังค์ถ้าเอาไปวินเป็นสามตัวสองตัวหรืออะไรแล้วแต่โป๊ะเชะมาเลยนะอันนี้คือสิบแปดนาฬิกาตรงเลยนะ ท่านต้องไม่ได้ไปคิดอะไรเลยคืนนี้คือสิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป๊ะเลยครับแต่ทีนี้ถ้าก็ไปดูในลักษณะของตัวตัวที่เขาตัวที่เขาจะคุมอยู่ใช่ไหมอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็ถือว่ามีโอกาสมาเพราะวานมันหนึ่งกับหกใช่ไหมถ้าหนึ่งไม่มาก็ต้องหกมาตัวคุมมานะถ้าหนึ่งไม่มาเพราะเป็นประธานอยู่แล้วถ้าตัวหนึ่งไม่มาก็โตหกมาเพราะเป็นตัวคุมไงสองกับหกเป็นตัวคุมยามนะสองกับหกนี่เป็นตัวคุมยามสามนี่เป็นปลายยามนะสามเป็นปลายยามสามเป็นปลายยามสามเป็นปลายยามและเป็นตนุเศษด้วยอย่างเงี้ยพอเป็นตนุเศษด้วยและไปอยู่เรือนตัวคุมยามอีกต่างหากด้วยเพราะฉะนั้นไอ้สองหกสามเนี่ยนิ่งๆเมื่อวานเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าหนึ่งไม่มาก็จัดสองหกสามเต็มๆก็ได้ตรงนี้เต็มๆเลย ได้เต็มๆนะเพราะฉะนั้นท่านจะไม่มีท่านจะไม่มีแบบ คือท่านจะนิ่งอ่ะแล้วท่านจะไม่มีแบบประเภทแบบอ่าอ่าโอเควิธีการของเราก็คือไอ้ปลาทูอ่ะปลาทูวันละเข่งสองเข่งโอเคแน่นอนอยู่แล้วสายปลาทูเนี่ยไม่มีปัญหาท่านก็ใส่ไปตามนั้นสายปลาทูไม่มีปัญหาเลยครับสายปลาทูนี่ได้แต่ว่าเกิดว่าท่านสายปลาวาฬน่ะใช่ไหมท่านจะทำต้องทำยังไงถ้าเป็นสายปลาอีปลาปลาอะไรนะ <laughs> ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน <laughs> แล้วจะทำยังไงปลาแซลปลาแซลไม่ใช่ปลาซิวนะปลาแซลมอน <laughs> ปลาแซลปลาซิวอ่าแซลมอนแซลมอนออกเสียงให้ตรงนี้เนี่ยถ้าจะทำยังไงล่ะเพราะฉะนั้นท่านต้องมีบ้างไม่ใช่จะกินแต่ปลาซิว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 อยู่นั่นแหละเออมันต้องเบื่อบางทีไอ้ไอ้ปลาซิวจอมนะจอมปลาซิวเนี่ย <laughs> ที่จริงก็กินได้ทุกวันนั่นแหละไม่ขาดหรอกเออกินปลาซิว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 อยู่นั่นแหละกินจนเป็นโรคไตได้นะมากินสุปลาซิวปลาซิวปลาซิวเพราะมันเค็มไงนะเออเพราะฉะนั้นต้องกินปลาตีไอ้ไอ้ปลาอะไรนะปลาไอ้ตรงของของของต้องปลาแซลมอนนี่ของที่ไหนของทะเลน้ำลึกของที่ไหนน่าจะเป็นของแถวยุโรปของสวิตหรือของ อ่าที่ไหนไม่รู้เขาว่าดีที่สุดอะดีที่สุดไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นไม่ค่อยเท่าไหร่ครับญี่ปุ่นมันมีอ่าสารกัมมันตภาพรังสีที่มันยังมีอาจจะมีเชื้ออยู่ไงแต่ที่ไหนที่สวิตหรือที่อันไหนไม่รู้ที่เป็นปลาแซลมอนที่ว่าดีที่สุดอะครับผมก็ไม่แน่ใจนะอ่าแต่ก็ไม่แน่ใจนั่นแหละถ้าต้องหาแบบนั้นบ้างหาแบบนั้นหายังไงก็เนี่ยศึกษาเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบห้านี่นะผมจะเอา pattern นี้ไปสอนท่านพอสอนท่านได้ปุ๊บท่านจะได้หนึ่งรู้ตัว เขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าตัวประธานประธานของยามนะถ้าจะรู้ตัวประธานตัวคุมยามและก็ตัวปลายยาม อันนี้มันจะต่างจากต้นกลางปลายนะมันจะต่างจากต้นกลางปลายต้นกลางปลายนี่คือหาดาวหาตามตัวยามีไทม์ที่ท่านเรียนไปแล้วส่วนหนึ่งนะแต่อันนี้ก็เรียกว่าตัวประธานและคุมยามและปลายยามเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างเงี้ยถ้าท่านเจออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้สุดยอดมากอันนี้ของเมื่อวานในนี้รอบสิบแปดนาฬิกามันออกอะไรผมไม่รู้หรอกแต่ว่าแน่ๆมันต้องมีสองกับหกกับสามแน่นอนเพราะตัวปลายยามคือสามถ้าสองไม่มาหกไม่มาแต่จริงๆก็น่าจะมีมีสิทธิ์มาด้วยกันนั่นแหละครับแต่เมื่อวานมันหกสามเลยนะที่ผมจำได้อยู่หกสามเต็มๆผมบอกหกสามเต็มๆถ้าหนึ่งไม่มาก็หกสามเต็มๆเพราะหนึ่งนี่ผมก็ไม่ค่อยเฉลียวใจเท่าไหร่อยู่แล้วเพราะเนี่ยว่าหนึ่งเขาเป็นประธานเขาอาจจะให้สองตัวคุมยามมาแล้วก็ตัวปลายยามมาก็ได้เพราะฉะนั้นก็ออกตัวอ่าน่าจะเป็นตัวคุมยามกับปลายยามแล้วเมื่อวานเต็มๆนะอันนี้คือหลักการนะวิธีการเหล่านี้ท่านดูจากตัวนี้สามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวแล้วเสร็จแล้วท่านก็เอาไปเข้ากับดวงดาวใช่ไหมไปแมทกันแล้วเข้ากับดวงดาวไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวหนึ่งห้าสองเนี่ยหนึ่งห้าสองเนี่ยท่านจะได้สองอยู่ตัวหนึ่งเพราะสองได้เจอตัวคุมยามไหมครับใช่ไหมสองเป็นตัวคุมยามเพราะฉะนั้นสองก็มีแนวโน้มที่จะมาสูงมากแสวก็จะมีสองที่จะมีแนวโน้มมาสูงมากเห็นไหมอันนี้คือลักษณะของสิบแปดนาฬิกานะนี่ผมให้ดูของท่านเมื่อวานนะเมื่อวานเมื่อวานครับท่านดูเมื่อวานนะอ้าวท่านใดอยากจะต่อไปในในช่อง Executive Channel เนี่ยผมจะเอาตรงนี้เข้าไปอธิบายนะเข้าไปอธิบายนิดๆหน่อยๆตามจังหวะมันมีนะตามจังหวะมันมีใน Executive Channel นะท่านก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกในช่อง Executive Channel ได้นะ อ้าวกลับมาดูวันนี้เลย สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันจันทร์วันเริ่มต้นของการทำงานของสัปดาห์นะวันจันทร์นะวันจันทร์นี่ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความ อืดอาดนะเพราะเนื่องจากว่าเราหยุดมาสองวันนะหยุดมาสองวันก็จะพอถึงวันจันทร์เช้าวันจันทร์ก็จะอืดอาดไม่ค่อย active นะวันจันทร์จะไม่ค่อย active โดนวันจันทร์จะโดนถีบ <laughs> โดนถีบก็วันจันทร์จะโดนถีบเพราะว่ามันตื่นยากไงเพราะว่ามันเลยนอนสองวันมาตื่นสายไงเพราะวันจันทร์ก็จะติดนิสัยอีกทีคนบางทีก็จะขี้เกียจเรียนไปวันจันทร์นี่แหละอ่ามันจะเป็นประจำนะวันจันทร์จะมักขี้เกียจแต่วันอังคารรู้สึกไม่ได้มันหยุดไปวันหนึ่งแล้ววันอังคารต้องไปประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นนะอ้าวอันนี้คือวันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์เมื่อกี้ท่านท่านรู้จักประธานคุมปลายนะประธานคุมปลายนะประธานเขาเรียกตัวประธานยามตัวคุมยามแล้วก็ตัวปลายยามถือว่าสุดยอดมากๆนะที่ท่านเรียนรู้ไปเมื่อกี้นะที่ท่านต้องศึกษาวันที่ยี่สิบห้าแหละผมจะเข้าไปให้ท่านตามนั้นเอาอันนี้ก็คือเป็นสายรีเลย์วันนี้เจอหกกับหนึ่งครับเจอสองตัวจะเหนื่อยนิดหน่อยนะพอเจอสองตัวแล้วจะจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าหกกับหนึ่งมาแน่ๆอะแต่นี้ถ้าเกิดว่าหกกับหนึ่งท่านจะเลือกอะไรก็หกกับหนึ่งก็เจอตลอดนะหนึ่งสองสี่หกก็เจอเจออีกในในสิบสองเบสเนี่ยสิบสองเบสเนี่ยท่านรู้เช้าได้เช้ารู้ก่อนได้ก่อนนะจะแตกสามตัวได้นะสิบสองเบสไม่ใช่ธรรมดานะครับสิบสองเบสเนี่ยท่าน เรียนไปแล้วท่านอย่าชะล่าใจกับเขาครับ นิ่ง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 กับเขาและได้ตังค์ทุกรอบ นิ่งนิ่งกับเขาและได้ตังค์ทุกรอบนะสิบสองเมตรเนี่ยสิบสองเมตรแต่แต่ว่าหลักการง่ายว่าถ้าสิบสองเมตรลงแล้วท่านก็ต้องพยายามเผาไงพยายามเผาเขาลงแล้วเขาอาจจะลงได้อีกแต่เขาจะไม่ลงเลยแต่วันนั้นทั้งวันก็ได้ลักษณะอย่างนี้ท่านต้องรู้วิถีของเขาด้วยไม่ใช่ไปคะยั้นคะยอเขาลงเขาลงเขาลงบางทีนะแต่ว่าจังหวะที่เขาลงท่านไม่ได้ลงอย่างนี้ก็แล้วแต่จังหวะเขาขึ้นเขาท่านลงจังหวะท่านลงเขาขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตรงกันเพราะนั้นขึ้นกับลงให้มันตรงกันนะเออเป็นลักษณะ <laughs> นะครับได้ประมาณนั้นแหละอ้าวนี่คือลักษณะของอ่าเราการใช้หลักวิชาทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านเรียนไปนะอ้าวสายรีเลย์เราเจอหกครับเจอกับหนึ่งเจอกับหนึ่งก็เจอหกกับหนึ่งเราเจอหกอยู่แล้วเจอหนึ่งอยู่แล้วก็หกกับหนึ่งก็มีแนวโน้มที่มาสูงมากะอะไรล่ะอาจารย์นั่นก็ทีนี้ท่านก็ไปดูตัวคุมยามดูปลายยามดูมันจะมากะอะไรก็ต้องไปดูนิดหนึ่งถ้าเอาในนี้ถ้าเอาในนี้มันก็จะมีอ่าอ่าหกหนึ่งนั่นแหละแล้วก็อ่าหนึ่งห้าก็ได้อ่าหนึ่งสี่ก็ได้หกสี่ก็ได้นะประมาณนี้นะถ้าเอาตามในที่มัน relate กันนี่นะถ้ามองจากการ relate กันตรงนี้อ้าวอันนี้สาย relate นะอ้าวไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบของฮานอยอันสปาดานังนะวิเคราะห์เจาะจากตามระบบนี่บอก มีคนบอกอาจารย์ขอแบบนี้ขอแบบนี้ไอ้แบบนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันสายยาสายหวานยาวอยู่แล้วครับสายหวานยาวต้องก็จัดไปตามนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าสายหวานสั้นต้องไปดูใน Executive Channel นะอันนี้หวานยาวหวานยาวหวานยาวได้ตังค์แน่นอนอยู่แล้ววันนี้สี่กับแปดเป็น ดี เจ อาร์ สี่กับห้าเป็น โอ เอส หรือ ดี เอ็ม วาย เพราะนั้นก็เจอสี่ก็เจอสี่ก็มาเจอหกก็หก หนึ่ง หก สี่ใช่ไหมหก หนึ่ง หก สี่ก็อยู่แค่นี้ไม่ใช่หนึ่ง สี่ หก สี่ก็อยู่แค่นี้ครับหนึ่ง สี่ หก สี่ถ้าเพราะว่าหนึ่งกับหกทำให้เราได้ตังค์เพราะนั้นมันชนสี่ก็หก สี่ หนึ่ง สี่ใช่ไหมอ่าประมาณนั้นเองถ้าเกิดว่าไม่ชนอะไรอาจารย์ไม่ชนก็จัดเลยห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด หกจัดไปแบบนี้ก็ได้นะก็ได้สามตัวเลยเป๊ะๆแต่ว่าตามนี้ วิเคราะห์ไว้ตามวิเคราะห์เจาะจะตามจะตามนี้หนึ่ง ห้า หก ห้า หนึ่ง สี่ หก สี่ สาม หนึ่ง สี่แล้วก็สาม หนึ่ง ห้านะครับแล้วก็สายหวันยาวก็จับตามนั้นไปอันนี้ของฮานอยอันสปาดานังนะ ตรงเมื่อกี้ที่ผมว่าขึ้น pattern ตรงนั้นท่านสามารถที่เอาไปสองทุ่มได้นะแต่เมื่อกี้ผมทำยกตัวอย่างให้ดูก็คือของวันเมื่อวานนะไม่ใช่ของวันนี้นะวันนี้ตัวเลขมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะเพราะขึ้นอยู่กับยามขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่ห่วงช่วงวันด้วยเหมือนกันนะอ้าวไปดูที่สาย วิเคราะห์เจาะจากระบบของลาวเลยนะไปดูที่ลาวลาวนี่สูตรนี้ก็ถือว่าสำคัญนะคราวที่แล้วนี่สูตรผมก็ว่าน่าจะมาเต็มอยู่นะคราวที่แล้วสูตรน่าจะลงน่าจะลงอยู่นะครับสูตรลาวนี่ถือว่าถือว่าเหนียวนะสูตรลาวนี่ถือว่าเหนียวอาจจะหลุดไปบ้างแต่ก็โดยลักษณะทั่วไปแล้วจะเหนียวมากนะอ้าวอันนี้ตามนี้สาย relate สาย relate ของลาวเนี่ยเราไม่เจอเราไม่เจอตัว merge นะเราเจอเก้าสามสองเลยเก้าสามสองเลยเราไม่เจอตัว merge เราเจอห้าหนึ่งศูนย์สี่อ่า relate กันหกอยู่ธรรมดาหนึ่งกับสี่ relate กันเพราะต้นตัว relate จริงหนึ่งศูนย์สี่แล้วก็มีหนึ่งสี่นั่นแหละเพราะฉะนั้นหนึ่งสี่ลักษณะก็หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สี่สาม สี่สอง สี่เก้าจัดไปตามนี้ก็ได้จัดไปกับ แอล ดี นะจัดไปกับ แอล ดี ถ้าท่านรู้ตัว เอส วาย ซี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็โอ้จัดกับ เอส วาย ซี ได้เลยนะ เอส วาย ซี นี่ถือว่านิ่งๆอยู่แล้วสบายๆนี่สายวิเคราะห์เจาะจากตะลงเรียกสายดาวอันนี้ก็ไม่ใช่สายดาวอันนี้ก็เรียกสายรีเลทสายรีเลทไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากตระบบของลาวครับวิเคราะห์เจาะจากตระบบของลาวก็จะมาคล้ายๆกับฮานอยแบบเมื่อกี้แหละเพราะว่าฐานเลขมันจะมาจากฐานเดียวกันเพราะเป็นวันเดียวกันนะเพราะฉะนั้นฐานเลขเขาก็จะเป็นฐานเดียวกันเพราะถือว่าเป็นวันเดียวกันใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าเจ็ดกับแปดเป็น ดี เจ อาร์ นะของลาวเนี่ยเจ็ดกับแปดเป็น ดี เจ อาร์ แล้วก็สี่กับห้าเป็น โอ เอส เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เจอกันมันจะไม่อันนี้ไม่เจอกันนะอันนี้หกกับหนึ่งทำให้เราได้ตังค์แล้วก็สี่กับห้าเป็น โอ เอส เราคือว่า ดี เอ็ม วาย แปดกับเจ็ดเป็นอ่าก็เรียกว่าเป็น ดี เจ อาร์ ใช่ไหมเพราะนั้นมันไม่ชนอะไรกันเลยพอไม่ชนอะไรท่านก็จะมันก็มันก็ยากหน่อยแต่ว่าท่านก็จับคู่กันเลยถ้าจับคู่ก็จะยาวนิดหนึ่งแต่ก็ต้องมีหลักไงมีหลักว่าเราจะยึดอะไรถ้าลาวเราก็ยึดห้าหกหนึ่งพอห้าหกหนึ่งปุ๊บท่านก็ยึดตามนี้เลยห้าหกหนึ่งปุ๊บก็คือหกกับหนึ่งทำให้เราได้ตังค์ก็เจอหกกับหนึ่งทำให้เราได้ตังค์ก็เอามาเป็นสายหวานยาวตามนี้ที่ผมวิเคราะห์ให้ท่านตามนี้นะอันนี้สายหวานยาวของเรานะสายหวานยาวของเราตามนี้เลยหรือว่าท่านจะจัดเอาแค่อ่ามันก็จัดได้หมดแหละหนึ่งหกสี่ห้าแปดเจ็ดเนี่ยมันเยอะไงมันเลขตั้งกี่คู่สามคู่หกตัวนะสามคู่หกตัวเพราะฉะนั้นเราต้องคัดคัดเอาดูว่าในกลุ่มนี้ผมก็เลยไม่คัดให้ท่านตามนี่เป็นสายหวานยาวตามนี้ของเรานะแล้วก็ไปดูสูตรเพิ่มเติมนิดหน่อยของเรานะครับดูสูตรเพิ่มเติมพอท่านได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะสายหวานยาวท่านก็ดูสูตรเพิ่มเติมครับสูตรเพิ่มเติมก็เจอตรงนี้ครับเราเจออะไรล่ะเจอหกห้าสี่สามอ้าวเจอหกห้าสี่สามแล้วก็ดูดาวเมื่อกี้หกห้าสี่สามมีหรือเปล่าถ้าติดหกห้าสี่สามแล้วก็จัดไปแค่นั้นหนึ่งหกสี่สามเพราะว่าหกห้าสี่สามเป็นดาวไงไอ้เป็นสูตรนะครับหกห้าสี่สามเป็นซิมลาวครับนะซิมลาวนั้นก็ดูตรงนี้สามกับสี่เก้าอันนี้มันสี่สามก็เจออยู่ที่สามกับสี่ถ้าสามกับสี่มาถ้าก็สามหกสี่หกสามห้าสี่ห้าอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรครับถ้าเกิดสามกับสี่ไม่มาอะไรอาจารย์สามสี่สามกับสี่ไม่มาถ้าก็เจอเก้าตัวเดียวเก้าตัวเดียวก็เก้าหกเก้าห้าเลยเต็มเต็มก็เน้นที่เก้าหกเก้าห้าได้เลยครับเนี่ยของลาวนะเต็มเต็มที่เก้าหกเก้าห้าที่ผม mark ไว้สีเหลืองไว้นี่แหละก็จัดไปตามนั้นได้อันนี้ของลาวสูตรลาวนะสูตรลาวผมว่าค่อนข้างเหนียวครับสูตรลาวค่อนข้างเหนียวพิจารณาดูให้ดีครับสูตรลาวนะสูตรลาวพิจารณาดูให้ดีครับก็ตามนั้นแล้วกันมาแน่นอนนิ่งๆสบายใจได้นะอันนี้ของอ่าลาวนะครับของลาวอ้าวเดี๋ยวท่านจะไปติดตามทางช่อง Executive Channel นะ ก็ไปติดตามได้จะวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งมากกว่านี้วิธีการอะไรต่างๆก็จะทำให้ได้มากกว่านี้อ่ะวันนี้ก็ทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่ที่ใจทุกอย่างขึ้นอยู่ที่แรงศรัทธาทุกอย่างขึ้นอยู่ที่กับความปรารถนาและความตั้งใจของตัวเราเองด้วยนะผมจะบอกว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นนายใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วได้ด้วยใจใจท่านเป็นสิ่งที่มีค่ามูลค่ามหาศาลนะเพราะฉะนั้นท่านจะทำอะไรออกไปมันจะขึ้นเป็นอ่าเป็นคลื่นที่กระจายออกไปเมื่อคลื่นกระจายออกไปมันก็จะต้องหวนกลับมาหาท่านอย่างแน่นอนนะคิดดีในสิ่งที่ดีงามมันก็จะหวนกลับมาหาท่านในสิ่งที่ดีงามถ้าคิดไม่ดีอะไรต่างๆสิ่งที่ไม่ดีก็จะย้อนกลับมาหาเราทำให้เราเหนื่อยทำให้เราบากทำให้เราแย่เพราะฉะนั้นก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเราคิดให้มันดีเอาไว้มันจะได้ส่งกระแสคลื่นออกไปและคลื่นความดีก็จะย้อนกลับมาหาเราดีแบบมหาศาลท่านจะได้รับความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าดีแบบท่านที่ยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันเลยโชคดีกับทุกท่านครับ